ยกออกตัว
เอกสารนะคะ เอกสาร
พี่พอไหมเอางี้เอาตัวถ้าเอาพี่มาเพิ่ม เอาเพิ่มมา
หน้า
พอมา นี่มาชาตินี่มานี่มา ไปถ่ายวิดีโอ
เป็นเสียงเป็นภาพเป็นเสียง
จะได้เนี่ย เออได้ ข้างหน้าว่า
วันนั้นได้มาฟังไหมคะไม่ได้ฟัง
มีป่ะ เนี่ยชาติเนี่ย เนี่ยครับ
ใส่ตายาว ใส่ตายาว
ปิดเสียง ปิดเครื่อง ปิดไอ้ปิดสั่นก็ได้
บางคนติดเพราะคนนี้
สั่นนะ
บางคนก็ใจเพราะคนนี้ ใช่ใช่
อุ้ยแล้วเนี่ยนี่
ให้ลูก
คุณค้างตัวเองคุมหลัง ได้ เดี๋ยวยิง
ได้ไหม
กา
ให้ผมไม่ โดดเสียง
ไม่ครับแล้วผมก็เล่า
กับ
พูดเสร็จให้ยกป้ายหมดเลย
หมดเวลาเครื่อง
เตือนอย่างเดียวสมุน เตือนในไลน์
แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่
ลืมเปิดอ่านไม่ได้
ผู้ชาย
ไม่ถ้าเกิดเปิดอ่านในนี้ก็มีแต่ว่าเปิดส่วนตัวก็ได้แต่ว่าเตือนใน
ไม่ได้ เวลาเครื่องตัวนี้มันหนีเนี่ย อันดับแรกผู้หญิงนี่
สวัสดีครับผมชมพงษ์นะ
ต้องมีภาวะ
ผู้จัดการทั่วไปนะครับพื้นที่
จับไม่ได้ เครื่องตรวจมันมีสัญญาณว่า
ผมได้ขอเรียนเชิญนักธุรกิจ Synergy ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะครับเข้ามาร่วมงานในครั้งที่จัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะครับ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้รับเกียรตินะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดงานใหญ่ตรงนี้นะครับ ผมเชื่อนะครับว่าท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับจะได้รับประสบการณ์นะครับ ความรู้แนวการทำธุรกิจนะครับในขั้นของผู้บริหารตลอดจนสัมผัสกับ นักธุรกิจ Synergy กับผู้นำนะครับที่เดินทางมาจากทั่วโลกครับ ครั้งนี้นะครับผม คาดหวังว่าผู้ที่เดินทางมาร่วมงานกับเรานะครับ นอกจากจะได้รับบรรยากาศของ Synergy ที่ดีแล้วนะครับ ยังได้รับชมนะครับสัมผัสกับ วัฒนธรรมของเมืองไทยนะครับ ที่เป็นประเทศที่สวยงามนะครับ แล้วก็รู้จักสิ่งดีๆที่เมืองไทยมีอีกมากมายที่รอให้กับนักธุรกิจทุกท่านนะครับ ได้เข้ามาสัมผัสนะครับ1 ปีนะครับ เรามีการจัดนี้เพียงครั้งเดียวนะครับ ผมเชื่อว่าบางครั้งคนเราเองอ่ะจำเป็นต้องหาจุดเปลี่ยนนะครับ งาน Synergy ที่จัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ เป็นงานที่สามารถสร้างจุดเปลี่ยนนะครับ สร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจให้กับทุกๆท่านได้นะครับ ผมเชื่อนะครับว่า หากเราเองต้องการความสำเร็จนะครับ วันนี้เราเดินเข้าหาความสำเร็จ ความสำเร็จจะรอท่านอยู่ และผมเชื่อว่าวันนี้ Synergy ประเทศไทย Synergy เอเชีย แล้วก็ Synergy ทั่วโลกนะครับ เราสามารถเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับธุรกิจเครือข่ายได้ครับ
Dear team members of Synergy Asia, I have the privilege to announce the 2014 Asian Summit, where all markets in Asia will gather in Pattaya, Thailand for what's going to be an incredible summit. So I want you to set your targets now. Make sure that you attend the summit with us. Make sure that you start something new and that you will leave a legacy. Pattaya, Thailand is a fantastic resort city, just 2 hours outside Bangkok. So if you want to go out to Bangkok and do some severe shopping, that's also possible. We are looking forward to 1,500 Asians gathering in Pattaya, Thailand for what is going to be legendary. It is time now to make sure. It is time now for you to make a decision that you will be there with us and experience the power of change. I want to welcome all of you to the Regional Summit 2014, and I'll see you at the top.
โอเคอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่บริษัท Synergy Worldwide Marketing ประเทศไทยจำกัดครับผมกับวันนี้วันพฤหัสที่ 19 มิถุนายนครับ 2557 ครับผม ก็ บรรยากาศ ผมว่าช่วงนี้รู้สึกจะ หลายหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อน มีท่านใด วันนี้ขับรถมาไหมครับ เข้าใจว่าพรุ่งนี้ราคาน้ำมันจะขึ้น 40 สตางค์นะครับ
นั่นเหรอ
กลัวครับเติมแก๊ส
เติมแก๊ส
อัปเดตณปัจจุบันพอดีได้ยินแว่วๆเจ้านายคุยกันครับอ๋อน้ำมันขึ้นเนาะโอเคก็สถานการณ์ตอนนี้เราเลิกเคอร์ฟิวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่โดนเคอร์ฟิวที่บ้านนะ
กลับบ้านได้แล้ว
แล้วก็ไปที่บ้าน
เดินเคอร์ฟิวที่บ้าน
โอเคเพราะว่า
บอลโลก
ตอนแรกเคอร์ฟิวนี้ห้ามชุมนุมทางการเมือง5คนนะครับโอเคครับไม่มีอะไรโอเคก็ในส่วนของวันนี้ครับมีท่านใด มาที่นี่เป็นครั้งแรกบ้างไหมเอ่ย มี1ท่าน2ท่าน3ท่านนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ สู่ครอบครัว Synergy นะครับผมก็วันนี้มาฟังเรื่องราวดีๆของผลิตภัณฑ์ของ Synergy ครับซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงตัว
แคลเซียม
แคลเซียม
แมกนีเซียม
ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับ โรคกระดูก กระดูกผุกระดูกอะไรต่างๆมากมายนะครับผม มีใครรู้ไหมครับว่าตัวเองเป็นโรคกระดูกพรุนหรืออะไรไม่มีไหม มันจะแสดงอาการไหมครับ
กระดูกไม่ดี
จะปวดค่ะจะแสบปี๊ดปี๊ดแบบเหมือนมีเข็ม
จะปวด คือโทษนะครับเป็นอะไรนะครับ
ค่ะกระดูกพรุน
กระดูกพรุนนะครับ
ค่ะ
มันจะแสบปี๊ด
ค่ะเหมือนเข็มทิ่ม
ๆแล้ว
แต่ตรงข้างในใช่ไหมพี่โอ้ผมเริ่มเป็นแล้วว่ะ
ค่ะใช่ใช่
นิ้วชอบจี๊ดจี๊ดในนิ้ว
แล้วอันนี้ต้องรักษายังไงครับ
เออเนี่ยเริ่มเป็นเหมือนกันนิ้วเนี่ย
คุณหมอให้ ยาอันนี้ขอโทษนะคะเพราะว่าเขาสั่งยาเม็ดละ300
อืม
อาทิตย์หนึ่งอ่ะให้ทานเม็ดหนึ่งแล้วพอครบอาทิตย์หนึ่งก็ต้องวันเดียวกันด้วยนะคะ
อืม
ครับ
ถ้าลืมต้องไปเริ่มต้นใหม่แต่ตอนนี้หายแล้ว รักษาที่ธรรมศาสตร์
เม็ดละ 300
ใช่ค่ะ
แล้วกินทุกวัน
ไม่ค่ะทุกอาทิตย์
ที่ละวันที่ละวัน
อาทิตย์ละครั้ง
ใช่ค่ะ
เดือนละสาม
ถ้าลืมต้องไปเริ่มต้นใหม่ เวลาไปหาหมอทีไรต้องคำนวณกันแล้วว่าเราจะเบิกเท่าไหร่
อืม
ประมาณนั้นว่าเราจะใช้กี่เม็ด
กี่อาทิตย์ถึงหายวัน
น่าจะประมาณ ครั้งละ3,000กว่าบาท4-5 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งประมาณนั้นเป็นยา
แล้วเรารู้ได้ไงครับว่าเราเป็นครับไปตรวจหรืออะไรครับ
ไปตรวจค่ะพอเรารู้สึกปวดนะคะปวดกระดูกแล้วก็จะปี๊ดปี๊ดเหมือน
มีใครเริ่มปี๊ดปี๊ดที่ขาไหมครับ
นี่เนี่ยผมดูนิ้วเนี่ยเนี่ยปิ๊ดปิ๊ด
เหมือนอะไรทิ่มอะค่ะ
เริ่มบ่อย เออว่ะ
ครับโอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกครับเรื่องของ
กล่อง
โรคต่างๆเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีป้องกันอย่างไร
ที่แล้ว
อยากดูโลก
ก็มันกินครบเซตแล้วพี่สองตัวแล้วพี่
ครับผมอย่างที่บอกครับผมเรื่องของโรคเราคงไม่สามารถ ไปรู้ได้นะครับว่าเราจะเป็นอะไรบ้างแต่เราว่าสามารถป้องกันได้นะครับว่าเราจะไม่เป็นอะไรดีกว่าไหมครับดีกว่านะเพราะฉะนั้นครับผมเรื่องของอาหารเสริมเป็นสิ่งจำเป็นผมว่าณปัจจุบันนะเพราะว่าทุกวันนี้เราคงได้รับสารอาหารต่อมื้อไม่เพียงพออยู่แล้วและยิ่งต่อวันหรือการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นอาหารเสริมคือสิ่งหนึ่งที่เข้ามาช่วยในเรื่องของสุขภาพของเรา
ดีกว่า
หลายๆท่านที่เป็นแพทย์เป็นพยาบาลเดี๋ยวนี้ก็หันมาสนใจในเรื่องของการทานมากขึ้นรวมถึงการให้อาหารเสริมกับคนไข้ด้วยอันนี้เท่าที่ผมทราบมานะครับผมเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของ ตัวอาหารเสริมครับแคลเซียมตัวนี้จะช่วยดูแลในเรื่องของกระดูกได้เป็นอย่างดี นะครับแต่ก่อนที่เราไปฟังกันครับผมมีเรื่องของประชาสัมพันธ์ข่าวสารข้อมูล โปรโมชั่นเดือนนี้ครับวันที่1ถึงวันที่21ครับเรามีโปรโมชั่นเรื่องของการแนะนำ เปิดศูนย์ธุรกิจ
ใช่ใช่
ยังจำกันได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้
ได้
วันนี้วันที่19 20 21 ยังมีเวลา 2วันครับ
2 วัน ต้องลงคะแนนแล้วเว้ย ต้องลงคะแนน
บางท่านบอกว่าเก็บยอดไว้อยู่เดี๋ยวจะลงก็ไม่นานแล้วนะครับ2วันนี้นะครับศูนย์ที่7เป็นต้นไปครับฟาสต์ของเราคูณ
สอง
2เท่านะครับถ้าสมมติศูนย์ที่1ถึงศูนย์ที่6จบไปแล้วศูนย์ที่7ที่เริ่มนับนะครับปรากฏว่าเราแนะนำได้3ศูนย์ธุรกิจ ปกติเราจะได้ 2,400 บาทอันนี้เราได้
2,400
4,800
4,800
4,800
หรือถ้าเกิดแนะนำมา1ศูนย์ครับจาก800 บาทเป็น
1,600
1,600
16,000
นะครับผม ก็อันนี้ไม่จำกัดจำนวนนะครับเพราะฉะนั้นยังมีเวลาอีก 2 วันเท่านั้นเอง
2 วัน ลงคะแนนก่อน
นะครับต้องรีบนิดนึงนะครับผมโอเคอ่ะมาเรื่องของเราในวันนี้ครับเรื่องของแคลเซียม หลายท่านบอกว่าวันนี้กระดูกฉันเป็นยังไงไม่รู้แต่เดี๋ยวลองฟังข้อมูลดีๆเรื่องของแคลเซียมแล้วกันครับผมก็ขอเรียนเชิญกับอาจารย์ณัฐแล้วกันนะครับอาจารย์ณัฐวรรณ ชมไพบูลย์
แคลเซียมค่ะพี่ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้อบอุ่นมากเลยทีเดียว ใครเคยมีอาการรู้สึกเหมือนชาตามปลายมืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ ชาจี๊ดจี๊ดเหน็บเหน็บเป็นเหน็บเหน็บชานั่งแป๊บเดียวมาและเป็นเหน็บขาชา
ไป
จี๊ดจี๊ดขึ้นมา
จำไป
<laughs> ตามวัยนะคะ
เป็นแต่ตะคริว
จริงๆแล้วเนี่ยอาการของพวกอาการชาหรือเหน็บชาอะไรพวกนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะขาดแคลเซียม
อืม
ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็มีอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันบางท่านอาจจะไม่ใช่ บางท่านอาจจะขาดวิตามิน B1 เป็นไปได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นของแคลเซียม เรื่องสุขภาพร่างกายของเราอะค่ะ จริงๆมันเกี่ยวโยงทุกช่วงอายุเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือว่ารวมไปถึงวัยผู้สูงอายุนะคะ จากภาพนี้เนี่ยก็คือทำมาให้ดูกันว่า ตอนสมัยที่เรายังหนุ่มยังสาวนะคะ ก็จะเป็นเหมือนภาพทางด้านซ้ายมือ กระดูกสันหลังด้านหลังโครงสร้างของเราเนี่ยมันก็ยังคงสภาพยังตรงดีอยู่ แต่ว่าอย่าชะล่าใจนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า ในช่วงอายุที่เขาเรียกว่าวัยทองเนี่ย ยิ่งใครก้าวเข้าสู่อายุของช่วงวัยทองอย่างเช่นสักประมาณ 40 ปีเนี่ย มันจะเริ่มมีการสูญเสียฮอร์โมน สูญเสียมวลกระดูกเยอะมากกว่าคนปกติ ช่วงนั้นล่ะค่ะ ใครไม่มีการตุนแคลเซียมเอาไว้ในร่างกายเนี่ย กระดูกจะโค้งงอแล้วก็พรุนได้ง่ายมากนะคะ ภาพต่อไปก็จะเริ่มสังเกตจะเริ่มสันหลังเนี่ยจะค่อยๆเริ่มโค้งงอโค้งงอไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตรงนี้นี่เป็นภาพ ความเป็นจริงเลยนะคะ คือจากวัยผู้ใหญ่ที่มีกระดูกแข็งแรงมากๆเนี่ยไปจนภาพสุดท้ายแล้วก็คือผู้สูงอายุสังเกตศีรษะผมเป็นสีขาวแล้ว หลังจะงอจะเริ่มคดเริ่มงอพอถึงวัยตรงนั้นแล้วต่อให้ทานแคลเซียมเยอะเท่าไหร่มันก็ไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะมันกลับมาไม่ได้เพียงแต่ว่ามันป้องกันไม่ให้พรุนไปมากกว่าเดิมได้ แต่กระดูกเนี่ยต่อจะให้ดัดยังไงจะให้กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเราอยู่ในช่วงอายุช่วงวัยที่เรายังสามารถที่จะเริ่มทานแคลเซียมได้เนี่ยเราควรจะทานเพื่อเป็นการป้องกันนะคะเป็นธนาคารเก็บเอาไว้เลยในยามวันใดวันหนึ่งที่เรามีการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น มันก็จะดึงเอาสารอาหารที่เก็บเอาไว้ในธนาคารนี่แหละค่ะเอาออกมาใช้ได้สำหรับสไลด์นี้นะคะก็คือเป็นประเด็นหยิบยกเอามาให้ดูกันว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอาการเป็นตะคริวอาจจะไม่ได้นึกถึงแคลเซียมเลยนึกว่าขาดสารวิตามินเกลือแร่อะไรอย่างอื่นแต่แท้จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นอาการที่เป็นตะคริวที่นอนตอนกลางคืนแล้วมีการกล้ามเนื้อบิดตัวอย่างเร็วนะคะแล้วก็บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยเป็นลูกวิ่งขึ้นมาเลยอะไรประมาณนี้อาการตะคริวแบบนี้ค่ะเกิดจากการขาดแคลเซียมจริงๆแล้วแคลเซียมมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจาก การบำรุงกระดูกก็คือการช่วยเพิ่มความยืดหดตัวของมัดกล้ามเนื้อ มัดกล้ามเนื้อของคนเราจริงๆอย่างเช่นแขนเนี่ย มันจะมี2มัดด้วยกันนะคะมันจะมีมัดบนมัดล่าง ก็คืออย่างที่ถ้าเป็นภาษาทางวิทยาศาสตร์หน่อยเขาก็จะเรียก biceps triceps นะคะก็จะเป็นลักษณะคือกล้ามเนื้อ2มัดเนี้ยมันจะต้องทำงานที่สอดคล้องกันถ้าหากว่ามันทำงานไม่สอดคล้องกันเมื่อไหร่นี่เสร็จเลยนะคะปวดแน่ๆเลยมีอาการปวดเกิดขึ้นนะคะตรงนี้ก็เลยทำการสรุปเอาไว้ให้ดูนะคะว่าการเป็นตะคริวคือการหดเกร็งตัวของกล้ามเนื้อที่ผิดปกติ ทุกส่วนของร่างกายเป็นได้หมดนะคะแล้วมันจะแย่ขนาดไหนถ้าหากว่ามันไปเป็นในอวัยวะภายในที่สำคัญของเรา หากไปเป็นบริเวณหัวใจถามว่าหัวใจเป็นตะคริวได้ไหมได้นะคะหัวใจก็เป็นกล้ามเนื้อเป็นได้เหมือนกันแล้วถ้าหากว่ามันเกิดอาการมีการกระตุกของในส่วนของหัวใจขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยไปเลยนะคะคือแบบว่าชีวิตนี่คือไปอย่างรวดเร็วเพราะว่ามันมีการกระตุกแล้วมีการทำงานผิดปกติ จริงๆตรงนี้เป็นอะไรที่อันตรายมากหลายๆคนบอกว่าอาการหัวใจวายเกิดจากอะไร 1. หัวใจวายแน่นอนมีสิ่งอุดตันไขมันอะไรต่างๆเกาะติดตามเส้นเลือดมีปัญหาอยู่แล้วอันนี้เกิดได้ 1 2 คือการหดเกร็งตัวที่ผิดปกติอย่างเร็วหรือว่าบางท่านเนี่ยทางการแพทย์เขาอาจจะใช้ เรียก ทำนองว่าระบบการไฟฟ้าระบบการทำงานในเรื่องของระบบไฟฟ้าเนี่ยมันทำงานช็อตกันทำงานผิดปกติ สมองก็เกิดได้ หัวใจก็เกิดได้เหมือนกัน จริงๆ พวกนี้อันตรายมากเลยนะคะ มันสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ จะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ถ้าขาดสารอาหารพวกนี้เนี่ยเป็นได้หมดนะคะ ทีนี้เรามาเข้าสู่ประเด็นในเรื่องสำคัญเลย เพราะว่าแคลเซียมหลายๆ คนต้องนึกถึงกระดูก กระดูกโครงสร้างของร่างกายเราเนี่ยมีเยอะมากนะคะ ตั้งแต่บริเวณข้อต่อเล็กๆ น้อยๆ รวมถึงฟันของเราก็มีส่วนประกอบของแคลเซียมรวมอยู่ด้วยนะคะ สังเกตได้ง่ายๆ ใครที่มีความเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนง่ายก็คือคนนั้นจะฟันผุง่าย ใครฟันผุง่ายต้องไปหาคุณหมอบ่อยๆเนี่ย แล้วคุณหมอบอกฟันผุเนี่ยสังเกตได้เลยว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะมีภาวะการขาดแคลเซียมเกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งแรกที่เราสามารถมองเห็นสำหรับ